สวัสดีพี่น้องคนไทยทุกคนที่อยู่บ้านเฮา แล้วก็พี่น้องคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยเนาะที่เข้ามารับชม วันนี้น้าเดชพามาเช็คหมายนกคุ้มอืดนะ ก็บ่ได้มาเช็คหมายนกคุ้มอืดก็เมินขนาดเนาะ ก็วันนี้ก็เที่ยงๆ ละ ประมาณเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงแล้ว ก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามมาเช็คหมายเนาะ นกคุ้มเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ตั๋วว่าเนาะ ก็เช็คหมายนกคุ้มข้างป่าอ้อยแล้วกั๋นเนาะ ข้างป่าอ้อย ก็วันนี้น้าเดชเอาจั่นเจาเนาะ จั่นเจา เอามาห้าหลังนะ มีห้าหลังนั่นแหละ เอามาห้าหลัง โอ้ อากาศโคตรฮ้อนเลย ช่วงนี้ดินมันก็เริ่มแข็งแล้ว ก็ก๋านวางจั่นเจาก็จะยากหน่อย เพราะว่าดินมันแข็งเนาะ ก็มาลองดูว่าได้ตั๋วบ่ได้ตั๋ว หมานบ่หมานจะใดก็หื้อกำลังใจ๋กับน้าเดชด้วยเด้อ หาอยู่หากิ๋นแบบบ้านๆ เนาะ เดี๋ยวว่าจะวางอยู่แถวนี้แหละ ตรงทางเดินนี่แหละ วางอยู่ประมาณนี้เนาะ ลองดู หมานบ่หมานนะครับผม เดี๋ยวจะวางในป่านี่เลยแล้วกั๋นเนาะ ป่าอ้อยนี่แหละ ใช้ใบอ้อยนี่แหละบัง ช่วงนี้อากาศมันฮ้อนแล้วก็ดินมันก็จะแข็งเนาะ มันก็จะวางยากหน่อย แต่ก็อาศัยแบบร่องรอยแตกของดินนี่แหละ วางเนาะ จะวางสักสองสามอันพอ ก๋านวางก็ง่ายๆ ครับ บ่ยากเนาะ นี่ ประมาณนี้ ช่วงนี้อากาศมันแล้งละ พวกหญ้าพวกอะหยังก็จะแห้ง บ่ฮู้ว่าช่วงเที่ยงๆ ฮ้อนๆ นี่นกมันจะบ่ค่อยวิ่งนะ จะบ่ค่อยออกมา บ่ค่อยกล้านะ ก็ลองดูนะ ก็จะวางแค่ประมาณสักสามอัน จุดแรกนี่วางแค่สามอันพอ เพราะว่าด้านหลังณเดชน์นี่มันโล่งละ มันโล่ง มันน่าจะมาทางนี้มากกว่า ทางป่าอ้อยนี่นะ น่าจะมาทางนี้ <coughs> ง่ายๆ ครับ โอเค ด้านข้างนี่ใช้ได้ จะมาทางนี้นะ ส่วนนี้ก็เผื่อมันมาทางนี้ เผื่อมันมาทางนี้นะ สรุปแล้วใส่ด้านนี้อีกอันหนึ่งเนาะ เป็นสี่อัน ตรงทางเข้าด้านนี้เนาะ กันพลาดเนาะ แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอันหนึ่ง แล้วก็ด้านซ้ายนี่อันหนึ่ง เดี๋ยวณเดชน์จะเอาวางแสงล่อไว้ตรงกลางนี่เนาะ วางแสงล่อไว้ตรงกลางนี้ ปิดทางเข้าฝั่งนี้ เดี๋ยวถ้ามาทางโน้นก็ให้มันเข้าทางโน้น มาทางนี้ ถ้ามาทางนี้ก็ให้เข้าอันนี้นะ